ด้วยอาคมนี้จงรักกูจงหลงกู ในดินแดนสุดพิศวงมนต์มายาแห่งยักษินีแผ่เข้าครอบงำจิตใจโคบุตรจะรอดออกไปจากป่าหิมพานต์ที่เต็มไปด้วยอาคมได้หรือไม่เรื่องราวการเดินทางของเขาจะจบลงยังไงสนุกสนานน่าตื่นเต้นแค่ไหนเดี๋ยวมารับชมกันครับกับเรื่องราวของโคบุตรผจญภัยในแดนเวทมนต์ครับ ในดินแดนหิมพานต์อันน่าพิศวงโชคชะตาได้นำพาให้โคบุตรและอรุณกุมารเหาะท่องเที่ยวมาจนถึงทุ่งดอกไม้กว้างใหญ่แห่งหนึ่งสองหนุ่มจึงพากันแวะเที่ยวชมกันอยู่สักพักแต่ทว่าบริเวณนั้นเองล่ะครับมีนางยักษ์ตนหนึ่งนามว่าสกุณาอาศัยอยู่ซึ่งก็บังเอิญครับที่นางสกุณาเนี่ยได้เดินผ่านมาเห็นสองหนุ่มแล้วก็เกิดตกหลุมรักในทันทีคิดอยากจะได้สองหนุ่มมาเป็นสามีที่สุดนางยักษ์จึงพยายามเข้าไปหาแต่ด้วยเหตุที่เกรงว่าสองหนุ่มจะตกใจในร่างยักษ์อันสูงใหญ่ของเธอแล้วจะพากันวิ่งหนีไปซะก่อนนางสกุณาจึงแปลงกายเป็นสาวน้อยเดินร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่กลางป่าคนเดียวเพื่อเรียกร้องความสนใจ เมื่อโคบุตรกับอรุณกุมารได้เห็นผู้หญิงเดินร้องไห้ผ่านมาก็ไม่ได้เอะใจอะไรเลยทั้งสองรู้สึกสงสารเธอมากๆพวกเขาจึงเข้าไปไถ่ถามว่าเธอเป็นใครมาจากไหนและก็เป็นอะไรทำไมถึงมาร้องไห้อยู่กลางป่าแบบนี้นางยักษ์สกุณาเนี่ยก็แซงบอกไปนะครับว่าตนเป็นเจ้าหญิงของเมืองแห่งหนึ่งที่อยู่ทางทิศเหนือพอดีว่าพ่อเนี่ยได้ชวนมาเล่นอยู่ในป่าแต่เกิดพลัดหลงกันก่อนที่นางสกุณาจะร้องไห้สะอึกสะอื้นอ้อนวอนให้สองหนุ่มพาเธอไปส่งที่เมือง ฝ่ายโคบุตรและอรุณกุมารที่หลงเชื่อก็ตัดสินใจให้ความช่วยเหลือจะพานางสกุณาไปส่งทันทีและระหว่างทางนั้นเองนางยักษ์ก็รีบร่ายมนต์พรางตาสองพี่น้องแล้วก็สร้างเมืองนิมิตให้สองหนุ่มเห็นถ้ำของนางเป็นเมืองที่ใหญ่โตมีผู้คนเดินไปเดินมาวุ่นวายก่อนจะหลอกให้โคบุตรกับอรุณกุมารขึ้นไปบนปราสาทที่พักของตัวเองแล้วก็พยายามร้องขอให้ทั้งสองนอนพักกันอยู่ที่นี่ก่อนแล้วค่อยออกเดินทางกันต่อซึ่งโคบุตรกับอรุณกุมารเนี่ยก็เห็นด้วยนะครับเพราะตอนนี้มันก็ค่ำแล้วสองพี่น้องจึงพากันนอนหลับพักผ่อนตามคำเชิญโดยที่ไม่รู้เลยว่าในค่ำคืนนั้นนางยักษ์สกุณาจ้องจะเล่นทั้งสองอยู่เมื่อพวกเขาทั้งสองได้หลับไปแล้วนะครับนางยักษ์สกุณาก็แอบมาหอมแก้มลวนลามทั้งสองหนุ่มอยู่ทั้งคืนแต่ทว่าไม่นานนักครับโคบุตรที่นอนหลับไม่ค่อยสนิทก็รู้สึกตัวแล้วก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาเห็นว่านางสกุณาเนี่ยได้มานอนหลับอยู่ตรงกลางระหว่างเขากับน้องชาย และเมื่อได้เข้าใกล้ตัวนางยักษ์มากๆแล้วโคบุตรจึงเริ่มได้กลิ่นเหม็นเน่าออกมาจากปากของนางสกุณาทำให้โคบุตรเนี่ยรู้ได้ทันทีว่าผู้หญิงคนนี้จะต้องเป็นยักษ์แปลงกายมาอย่างแน่นอนเขาไม่รอช้าครับพยายามปลุกให้อรุณกุมารตื่นแล้วก็พากันหนีออกไปทันที เมื่อผ่านไปสักพักนางยักษ์สกุณาก็ตื่นขึ้นมาแล้วไม่เห็นว่าสองหนุ่มเนี่ยอยู่ข้างกายเธอก็กระวนกระวายใจและโมโหมากคืนร่างกลับเป็นยักษ์เหมือนเดิมแล้วก็รีบออกตามหาทั้งสองหนุ่มทันทีซึ่งตอนนี้นะครับทางด้านโคบุตรและอรุณกุมารที่หนีออกมาพวกเขาก็ไปได้ไม่ไกลมากเพราะมันมืดและก็ไม่ชินทางจนนางยักษ์เนี่ยตามมาพบนางยักษ์เนี่ยนะครับกระโจนเข้าใส่สองพี่น้องด้วยความโมโหโคบุตรเองเนี่ยก็ไม่ยอมง่ายๆโจมตีนางยักษ์สกุณากลับไปอย่างเต็มที่จนสุดท้ายโคบุตรก็จับนางยักษ์มัดมือมัดเท้าจนนางยักษ์หมดหนทางที่จะต่อสู้และพยายามร้องขอชีวิตกล่าวขอโทษกับโคบุตรและอรุณกุมารในความผิดของตัวเองที่ทำลงไป และด้วยความเมตตาของโคบุตรนางยักษ์สกุณาจึงถูกปล่อยตัวให้เป็นอิสระทำให้นางเนี่ยซาบซึ้งใจอย่างมากเลยนะครับนางยักษ์สกุณาจึงสัญญาว่าต่อไปนี้เธอจะบำเพ็ญตนสร้างกุศลละเว้นจากการเบียดเบียนผู้อื่นและละเว้นจากการฆ่าสัตว์ไปตลอดชีวิตเมื่อโคบุตรได้เห็นถึงความตั้งใจของเธอเขาจึงให้อภัยแล้วก็จากนางยักษ์ไปพร้อมกับอรุณกุมารครับ สองหนุ่มเนี่ยนะครับเหาะข้ามมหาสมุทรและเกาะน้อยใหญ่ท่องเที่ยวในดินแดนชมพูทวีปนานหลายวันหลายคืนจนกระทั่งทั้งสองได้ไปแวะพักกันอยู่ที่เชิงผาแห่งหนึ่งซึ่งณเชิงผาแห่งนั้นก็มีนกขุนทองตัวจ้อยกำลังลองเชิงการบินของตัวเองอยู่พอดีแต่ทว่าเจ้านกขุนทองตัวนั้นนะครับดันถูกเหยี่ยวตัวใหญ่บินไล่กระทั่งเจ้านกขุนทองได้บินมาพบกับโคบุตรและอรุณกุมารมันจึงพยายามร้องขอให้ทั้งสองหนุ่มเนี่ยช่วยเหลือเมื่อเด็กหนุ่มทั้งสองได้เห็นดังนั้นพวกเขาก็เข้ามายืนปกป้องเจ้าขุนทองเอาไว้ทำให้เจ้าเหยี่ยวไม่กล้าบินเข้ามาใกล้เมื่อมันได้เห็นมนุษย์จนสุดท้ายนะครับเจ้าเหยี่ยวก็ยอมแพ้และก็บินหนีไป เมื่อเจ้านกขุนทองรอดตายแล้วมันก็ซาบซึ้งในบุญคุณของโคบุตรและอรุณกุมารอย่างมากเจ้าขุนทองจึงขอติดตามและก็ขอเป็นข้ารับใช้ทั้งสองไปตลอดชีวิตฝ่ายโคบุตรและอรุณกุมารเองเนี่ยก็ชื่นชอบและเอ็นดูเจ้าขุนทองมากๆนะครับทั้งคู่จึงรู้สึกยินดีที่จะให้มันเดินทางไปด้วย หลังจากพักผ่อนพูดคุยกับเจ้าขุนทองจนหายเหนื่อยแล้วพวกเขาก็พากันเหาะขึ้นฟ้าเดินทางต่อไปอีกจนได้มาถึงเมืองแห่งหนึ่งที่ชื่อว่าเมืองกาหลงอันมีท้าวหลวิราชเป็นเจ้าปกครองทั้งสองหนุ่มจึงตัดสินใจว่าจะพักอยู่ในเมืองแห่งนี้โดยพวกเขาเนี่ยนะครับได้ไปพักอยู่ในอุทยานที่ท้าวหลวิราชสร้างเอาไว้ให้กับนางอำพันมาลาธิดาแสนสวยของเขา ซึ่งในอุทยานแห่งนั้นเองก็มีตายายจำสวนเฝ้าอยู่เมื่อสองตายายเห็นหนุ่มน้อยแปลกหน้าเดินเข้ามาในสวนก็เกิดความสงสัยทั้งคู่จึงเร่งฝีเท้าเดินเข้าไปสอบถามว่าพวกเขาเนี่ยเป็นใครมาจากไหนและเมื่อได้พูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลกันสองตายายก็ได้พรรณนาถึงความงามของนางอำพันมาลาว่าเธอนั้นเป็นหญิงสาวที่งดงามมากๆขนาดที่ว่ารูปเหมือนของเธอเนี่ยก็ยังเก็บความสวยของตัวจริงไว้ได้ไม่หมดเมื่อโคบุตรที่กำลังเป็นหนุ่มได้ยินแบบนั้นเขาก็เกิดสนใจและอยากจะยนโฉมของนางอำพันมาลาดูสักครั้งโคบุตรจึงตัดสินใจชวนอรุณกุมารอยู่กับสองตายายในอุทยานต่อไปก่อนเขาจัดการเนรมิตบ้านเอาไว้นอนหลับในสวนนั้นและก็ไม่ลืมที่จะเนรมิตแก้วแหวนเงินทองเพื่อเป็นการตอบแทนให้กับสองตายายจำสวนด้วย นับตั้งแต่นั้นมาล่ะครับโคบุตรและอรุณกุมารก็แอบอยู่ในเมืองกาหลงเรื่อยไปโดยในทุกๆวันเนี่ยโคบุตรก็จะแอบส่งเจ้านกขุนทองไปเป็นสื่อรักให้มันเนี่ยไปแอบดูเจ้าหญิงและก็แอบส่งจดหมายไปจีบเธอทุกๆวันนางอำพันมาลาที่ไม่ค่อยมีใครมาจีบเมื่อเธอได้รับจดหมายหยอดคำหวานจากโคบุตรบ่อยเข้าก็เกิดความหลงไหลในตัวของโคบุตรขึ้นมานะครับทั้งสองจึงแอบส่งจดหมายตอบกลับหากันผ่านเจ้านกขุนทองอยู่พักใหญ่ก่อนที่โคบุตรจะตัดสินใจแอบไปหานางอำพันมาลาถึงที่ตำหนักและเพียงแค่ครั้งแรกที่สองหนุ่มสาวได้เจอกันทั้งสองต่างก็หลงไหลซึ่งกันและกันในทันทีและตกลงปลงใจร่วมหลับนอนด้วยกันเป็นสามีภรรยากันนับตั้งแต่บัดนั้นโดยที่เรื่องนี้เนี่ยนะครับไม่มีใครรู้เลยพวกเขาแอบคบกันลับๆแต่ทว่าในตำหนักของนางอำพันมาลานั้นท้าวหลวิราชผู้เป็นพ่อก็มักจะเข้ามาเยี่ยมเยียนลูกสาวอยู่บ่อยๆคนเป็นพ่อเนี่ยจึงจับอาการของลูกสาวที่กำลังมีความรักได้ไม่ยากแต่ก็ยังหาหลักฐานไม่ได้ท้าวหลวิราชจึงแอบมอบหมายงานให้นางรับใช้ช่วยสืบเรื่องของลูกสาวมาให้จนได้รู้ว่าเธอเนี่ยกำลังคบหาอยู่กับชายหนุ่มแปลกหน้าตามที่คาดเอาไว้เป๊ะๆหลังจากที่รู้เรื่องแล้วท้าวหลวิราชจึงวางแผนจับชายที่มาแอบหลับนอนกับลูกสาวของตนเองโดยเขาได้ให้จอมขมังเวทประจำเมืองสร้างแท่นที่นอนปลุกเสกขึ้นมาพร้อมกับเอาหุ่นพยนต์ยักษ์ไปซ่อนไว้ในห้องนอนของลูกสาวด้วยหากมีชายใดบังอาจขึ้นแท่นที่นอนปลุกเสกนี้ยักษ์พยนต์มันก็จะตื่นขึ้นมาตีกลองส่งสัญญาณทันทีพร้อมกับแท่นที่นอนปลุกเสกก็จะบันดาลเชือกออกมาจับตัวผู้ชายคนนั้นเอาไว้ด้วย ในคืนเดียวกันนั้นเองล่ะครับโคบุตรที่คิดถึงนางอำพันมาลามากๆก็ได้แอบเข้าไปหานางอำพันมาลาเหมือนเช่นเคยก่อนที่ทั้งสองจะนอนหลับอยู่บนเตียงปลุกเสกด้วยกันโดยไม่รู้ตัว ทันใดนั้นล่ะครับด้วยอาคมของแท่นที่นอนก็มีเชือกพุ่งออกมารวบมัดตัวโคบุตรที่กำลังนอนหลับสนิทเอาไว้จนแน่นแต่เชือกเหล่านั้นก็แข็งแรงไม่พอครับทุกคนมันถูกเส้นสังวานของโคบุตรแผลงฤทธิ์เป็นกรงจักรตัดจนขาดก่อนที่ยักษ์พยนต์จะเร่งตีกลองร้องเตือนจอมขมังเวทและทหารแล้วก็เข้าไปโจมตีโคบุตรแต่เจ้ายักษ์พยนต์เนี่ยก็โดนจักรลอยไปตัดคอจนขาดกระจุย เมื่อจอมขมังเวทและทหารมาถึงตำหนักพวกเขาก็ร่ายมนต์หยุดกรงจักรเอาไว้แต่กรงจักรเนี่ยก็ไม่ยอมและก็กลายร่างเป็นพญานาคเข้าไปรัดตัวจอมขมังเวทเอาไว้จนเขาทำอะไรไม่ได้สักพักหนึ่งโคบุตรและนางอำพันมาลาก็ตื่นขึ้นมาเห็นจอมขมังเวทที่กำลังถูกนาครัดเอาไว้และก็เห็นเศษซากหุ่นพยนต์ที่กระจัดกระจายอยู่เต็มพื้นโคบุตรก็รู้ได้ทันทีว่าตนกำลังถูกปองร้าย จอมขมังเวทที่ถูกรัดร่างเอาไว้เนี่ยก็รีบขอยอมแพ้เลยนะครับและก็รีบสารภาพความจริงทั้งหมดให้โคบุตรได้ฟังโคบุตรจึงต่อรองว่าเขาจะไม่เอาผิดอะไรก็ได้แต่จะขอรับเอานางอำพันมาลากลับไปแต่งงานเป็นมเหสีที่เมืองพาราณสีแทนหลังจากพูดจบโคบุตรก็ปล่อยตัวจอมขมังเวทเก็บสร้อยสังวานและก็อุ้มเอานางอำพันมาลาเหาะหนีไปทันที พวกเขาเหาะกลับไปหาอรุณกุมารและเจ้าขุนทองบอกเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟังแล้วก็จึงรีบพากันออกเดินทางตรงกลับเมืองพาราณสีไปอย่างรวดเร็วค่ะ ทางด้านท้าวหนวิราชที่เพิ่งรู้ตัวว่าลูกสาวหายตัวไปพร้อมกับชายที่ชื่อว่าโคบุตรเขาก็หัวเสียเอามากๆตั้งใจว่าจะยกทัพใหญ่ออกไปติดตามลูกสาวกลับมาให้ได้เลยนะครับแต่จอมขมังเวทที่เพิ่งรอดจากอิทธิฤทธิ์ของโคบุตรก็พยายามห้ามความคิดของราชาเอาไว้โดยแจ้งกับท้าวหนวิราชว่านางอำพันมาลานั้นมีดวงชะตาจะต้องแต่งงานกับครึ่งคนครึ่งเทพอยู่แล้วและจะได้กลับมาเมืองกาหลงอย่างแน่นอนขอให้ท้าวหนวิราชคอยอยู่ในเมืองจะดีกว่าเพราะถ้าหากส่งทหารออกไปทหารทุกคนก็ไม่อาจจะเอาชนะโคบุตรได้อย่างแน่นอนพอท้าวหนวิราชได้ฟังดังนั้นก็สงบจิตสงบใจลงแล้วตั้งหน้าตั้งตารอคอยลูกสาวที่เมืองต่อไปตามคำแนะนำของจอมขมังเวทครับ ด้านโคบุตรอรุณกุมารนางอำพันมาลาและเจ้าขุนทองที่เหาะหนีมาด้วยกันพวกเขาใช้เวลานานถึง15วันเลยนะครับกว่าจะมาถึงเมืองพาราณสีได้อย่างปลอดภัยท้าวพรหมทัตพระนางประทุมทัตและมณีสาครก็พากันออกมาต้อนรับสองพี่น้องด้วยความปิติยินดีและก็ได้เห็นว่ามีสาวงามติดตามลูกๆกลับมาด้วยโคบุตรจึงเล่าเรื่องราวของนางอำพันมาลาให้ทุกคนฟังพระเจ้าพรหมทัตที่ตั้งใจว่าจะยกลูกสาวและเมืองพาราณสีให้กับโคบุตรอยู่แล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับก็เลยตัดสินใจจัดงานเฉลิมฉลองให้โคบุตรแต่งงานกับนางอำพันมาลาและนางมณีสาครพร้อมกันไปเลยซึ่งพวกเขาทั้งสามก็ไม่ขัดข้องและก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขต่อไป จนกระทั่งวันหนึ่งครับพระเจ้าพรหมทัตก็อยากจะยกเมืองพาราณสีให้โคบุตรขึ้นปกครองต่อจากตนแต่โคบุตรเนี่ยก็เอ่ยปากตอบปฏิเสธไปเนื่องจากเขาเห็นว่าตำแหน่งกษัตริย์ของเมืองพาราณสีนั้นสมควรจะยกให้กับอรุณกุมารผู้มีเชื้อสายมาจากพระเจ้าพรหมทัตโดยตรงจะเหมาะสมมากกว่าส่วนตัวเขาเองเนี่ยตั้งใจว่าจะขึ้นปกครองเมืองแห่งใหม่แทนพระเจ้าพรหมทัตได้ฟังแบบนั้นก็ไม่ขัดข้องอะไรนะครับก็เลยตัดสินใจแต่งตั้งอรุณกุมารให้ขึ้นเป็นราชาคนต่อไป ฝ่ายโคบุตรที่ต้องไปสร้างเมืองใหม่ของตัวเองเขาก็ได้ฝากนางอำพันมาลาและนางมณีสาครเอาไว้ที่เมืองพาราณสีแล้วก็เริ่มออกเดินทางอีกครั้งเพื่อเสาะหาดินแดนแห่งใหม่ด้วยตนเองโดยโคบุตรเนี่ยนะครับได้อัญเชิญพระอาทิตย์พ่อของตนให้ลงมาช่วยเหลือด้วยและเมื่อได้เจอสถานที่อันเหมาะสมแล้วพระอาทิตย์ก็จัดการเนรมิตปราสาทใหญ่โตพร้อมกับบ้านเรือนและชุมชนให้อยู่ในขอบเขตของอาณาจักรอันกว้างใหญ่นี้และให้เมืองใหม่แห่งนี้มีชื่อว่าเมืองปราการบรรพตและก็แต่งตั้งให้โคบุตรขึ้นเป็นเจ้าเมืองต่อไป หลังจากที่เมืองปราการบรรพตได้สร้างเสร็จสมบูรณ์แล้วพระเจ้าพรหมทัตและมเหสีประทุมทัตก็พานางมณีสาครและนางอำพันมาลาจัดขบวนเดินทางพาทั้งสองไปอยู่กับโคบุตรอย่างยิ่งใหญ่ นับตั้งแต่บัดนั้นมาล่ะครับโคบุตรก็ปกครองเมืองปราการบรรพตร่วมกันกับสองมเหสีอย่างมีความสุขแต่ก็ไม่นานหรอกครับปัญหามันก็เกิดขึ้นเมื่อโคบุตรที่กำลังอยู่ในช่วงข้าวใหม่ปลามันกับนางมณีสาครเขาก็เลยเอาแต่ขลุกตัวอยู่กับนางมณีสาครตลอดเวลาจนละเลยการเอาใจใส่นางอำพันมาลาไปพอนานวันเข้าเนี่ยนะครับนางอำพันมาลาก็เริ่มน้อยใจและรู้สึกเสียใจที่โคบุตรไม่ค่อยสนใจเธอเหมือนเมื่อก่อนไม่นานครับความเสียใจก็ทำให้นางอำพันมาลาผู้แสนดีเกิดความเครียดแค้นขึ้นในใจนางทาสีที่รับใช้ใกล้ชิดดูแลนางอำพันมาลาอยู่ทุกวันไม่นานครับนางก็รู้สึกสงสารเจ้านายและอยากจะช่วยเหลือนางทาสีจึงเสนอให้นางอำพันมาลาเนี่ยลองทำเสน่ห์ใส่โคบุตรเพื่อให้เขากลับมาหลงรักในตัวนางอำพันมาลาและเกิดความเกลียดชังในตัวนางมณีสาครนางอำพันมาลาที่ถูกความแค้นครอบงำจิตใจจนหน้ามืดตามัวก็ตอบตกลงที่จะทำตามข้อเสนอของนางทาสีโดยที่ยังไม่ทันได้คิดให้รอบคอบนางทาสีไปจัดการวางแผนทำเสน่ห์กับเถรกระอำหมอผีผู้เชี่ยวชาญด้านไสยเวทแห่งเมืองกาหลงโดยหมอผีเถรกระอำนั้นนะครับจัดการนำเอาดอกจำปามาสลักยันแล้วก็เสกมนต์คาถาน้ำมันพรายเอาไว้จากนั้นก็ให้นางทาสีแอบนำเอาไปไว้ใต้แท่นบรรทมของโคบุตร เมื่อโคบุตรนอนลงบนแท่นบรรทมเขาก็ถูกมนต์คาถาของหมอผีทำให้รู้สึกหลงมัวเมาในตัวของนางอำพันมาลาและรู้สึกเกลียดชังนางมณีสาครขึ้นมาทันทีโคบุตรเนี่ยไม่พูดไม่จาเลยนะครับรีบหนีออกจากห้องไปหานางอำพันมาลาที่ตำหนักของนางทันทีฝ่ายนางมณีสาครเนี่ยก็แปลกใจมากที่จู่ๆสวามีก็เปลี่ยนไปเธอพยายามมองหาสิ่งผิดปกติในห้องจนได้ไปเห็นดอกจำปาสลักอักขระเอาไว้นางมณีสาครจึงนำเอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับโหราจารย์จนได้รู้ว่าโคบุตรกำลังถูกนางอำพันมาลาทำเสน่ห์ใส่เมื่อรู้ดังนั้นแล้วมณีสาครก็ไม่รอช้าครับรีบไปหาโคบุตรที่ตำหนักของนางอำพันมาลาทันทีเธอพยายามบอกกับโคบุตรว่าเขากำลังถูกนางอำพันมาลาทำเสน่ห์ใส่แต่นางอำพันมาลาก็พยายามโกหกปกป้องตัวเองเพื่อไม่ให้ถูกจับได้โดยการใส่ร้ายว่านางมณีสาครต่างหากที่เป็นคนทำและด้วยฤทธิ์ของมนต์เสน่ห์นั่นเองล่ะครับก็ทำให้โคบุตรเนี่ยหลงเชื่อว่านางมณีสาครเป็นคนทำเสน่ห์ใส่เขาจริงๆโคบุตรก็เลยโกรธมากจัดการไล่นางมณีสาครให้ออกจากตำหนักไปทันทีและสั่งไม่ให้เข้ามาวุ่นวายอีกไม่นานนักครับโคบุตรที่โดนเสน่ห์ครอบงำจนไม่เป็นอันกินอันนอนการงานก็ไม่ทำเอาแต่หลงนางอำพันมาลาทั้งวันทั้งคืนยิ่งนานวันเข้าเขาก็ยิ่งเริ่มเหม่อลอยร่างกายซูบผอมเมื่อนางมณีสาครเห็นว่ามนต์เสน่ห์เริ่มส่งผลกระทบร้ายแรงกับโคบุตรแล้วเธอจึงเขียนจดหมายไปขอความช่วยเหลือจากอรุณกุมารน้องชายของตนเองโดยให้เจ้าขุนทองนำจดหมายไปส่งให้ที่เมืองพาราณสี เมื่ออรุณกุมารรู้เรื่องแล้วเขาก็ชักชวนยักษ์ทั้งสี่ตนที่เฝ้าเมืองอยู่ทั้งสี่ทิศให้ร่วมเดินทางติดตามเจ้าขุนทองไปยังเมืองปราการบรรพตทันที และเมื่อมาถึงอรุณกุมารที่ได้เห็นสภาพของโคบุตรที่กำลังถูกมนต์สะกดเขาก็ไม่รอช้าครับรีบวางแผนกับยักษ์ทั้งสี่ตนเพื่อสืบหาตัวคนกระทำผิดโดยมุ่งเป้าไปที่ตำหนักของนางอำพันมาลา ฝ่ายนางอำพันมาลาที่เห็นอรุณกุมารมาที่เมืองปราการบรรพตแล้วเธอก็ร้อนตัวมากเลยนะครับรีบบอกให้นางทาสีไปที่สำนักของหมอผีเถรกระอำเพื่อทำพิธีป้องกันไม่ให้ถูกจับได้ ในคืนนั้นเองล่ะครับขณะที่นางทาสีกำลังลักลอบไปหาหมอผีที่สำนักอรุณกุมารและยักษ์ทั้งสี่ตนที่แอบอยู่แถวนั้นก็รีบแปลงกายเป็นแมลงวันติดตามนางทาสีไปจนถึงสำนักของหมอผีเถรกระอำและที่นั่นเองล่ะครับแมลงวันทั้ง5ตัวก็ได้ยินเรื่องราวทั้งหมดที่นางทาสีพูดกับหมอผีและเมื่อมั่นใจว่าได้ตัวคนที่กระทำผิดแล้วยักษ์ตนแรกก็คืนร่างกลับเป็นยักษ์เข้าไปจับตัวนางทาสีและหมอผีเถรกระอำเอาไว้ฝ่ายหมอผีเถรกระอำที่มีอาคมแกร่งกล้าเนี่ยก็ไม่ยอมง่ายๆนะครับเขาจัดการแปลงกายตัวเองเป็นงูเขียวเลื้อยหนีออกจากมือยักษ์ตนแรกไปได้ ยักษ์ตนที่สองจึงรีบแปลงกายเป็นพญาอินทรีตัวใหญ่บินไปไล่จิกไล่กัดงูเขียวจนเกือบตายหมอผีเถรกระอำจึงรีบแปลงกายเป็นหนูตัวเล็กๆวิ่งเข้าโพรงไม้ไปยักษ์ตัวที่สามจึงรีบเข้ามาช่วยโดยการแปลงกายเป็นแมวโกนจาขนดำสนิทไปไล่กัดหนูจนเจ้าหนูไม่สามารถที่จะวิ่งหนีไปไหนได้อีกสุดท้ายนะครับหมอผีก็แปลงกายเป็นลิงแสมปีนป่ายไปตามต้นไม้อย่างรวดเร็วยักษ์ตนที่สี่จึงรีบแปลงกายเป็นพญางูยักษ์ตัวใหญ่เลื้อยเข้าไปรัดตัวของลิงแสมเอาไว้จนสุดท้ายหมอผีเถรกระอำก็สิ้นฤทธิ์คืนร่างกลับเป็นคนเหมือนเดิมยักษ์ทั้งสี่ตนจึงช่วยกันจับทั้งคู่แล้วสั่งให้พวกเขารีบแก้เสน่ห์ทั้งหมดทิ้งซะหมอผีเถรกระอำที่หมดหนทางจะสู้แล้วจึงยอมถอนของทั้งหมดออกจากตัวโคบุตร เมื่อภารกิจเสร็จสิ้นแล้วอรุณกุมารก็พาตัวหมอผีเถรกระอำกับนางทาสีไปเข้าเฝ้าโคบุตรทันทีก่อนจะแจ้งเรื่องทั้งหมดว่าสองคนนี้รวมหัวกันทำเสน่ห์ใส่โคบุตรหมอผีเถรกระอำที่กลัวตายมากก็สารภาพความจริงทุกอย่างนะครับว่านางอำพันมาลาและนางทาสีเป็นผู้ว่าจ้างตนให้ทำเสน่ห์ให้ ฝ่ายโคบุตรที่เพิ่งหลุดออกจากมนต์คาถาและเริ่มได้สติกลับมาแล้วเขาก็รู้สึกแค้นนางอำพันมาลามากๆเลยนะครับเมื่อนางอำพันมาลาเห็นว่าหมดหนทางแล้วเธอก็รีบสารภาพเรื่องราวทั้งหมดก่อนจะเข้ามากราบขอโทษโคบุตรด้วยความเสียใจที่ตนเองหน้ามืดตามัวทำชั่วไปเพราะความหึงหวงอยากจะให้โคบุตรกลับมาสนใจตนเองบ้างฝ่ายโคบุตรที่ได้ยินดังนั้นก็รู้สึกผิดอยู่ลึกๆนะครับทุกคนแต่ด้วยความผิดอันใหญ่หลวงของนางอำพันมาลายังไงนางก็ต้องถูกลงโทษโคบุตรออกคำสั่งขับไล่นางอำพันมาลาให้ออกไปจากเมืองทันทีแต่อรุณกุมารที่รู้สึกสงสารนางอำพันมาลาก็พยายามเข้ามาเกลี้ยกล่อมห้ามโคบุตรเอาไว้แต่ว่าโคบุตรเนี่ยก็ยังไม่เปลี่ยนใจครับฝ่ายนางมณีสาครที่เห็นว่าตอนนี้โคบุตรก็กลับมาเป็นปกติแล้วเธอจึงช่วยเข้าไปขอร้องให้โคบุตรยกเลิกคำสั่งด้วยอีกคนจนโคบุตรเริ่มใจเย็นและสงบลงแต่เขาก็ไม่อาจให้อภัยและกลับคำของตัวเองได้สุดท้ายนะครับนางอำพันมาลาก็ต้องเดินทางออกจากเมืองไปเอาชีวิตรอดด้วยตัวเอง หลังจากที่นางอำพันมาลาออกจากเมืองมาแล้วเธอก็เดินลัดเลาะไปตามป่าตั้งใจว่าจะกลับไปอยู่ที่เมืองกาหลงตามเดิมแต่เธอก็ไม่รู้ว่าจะกลับไปยังไงในขณะที่นางอำพันมาลากำลังเดินรอนแรมอยู่ในป่านั้นราชสีห์และนางสิงหราสองผัวเมียที่เคยดูแลโคบุตรในตอนเด็กๆก็ผ่านมาเห็นนางอำพันมาลาที่กำลังเดินมาด้วยความเหนื่อยล้าทั้งสองสิงห์ก็เกิดความรู้สึกสงสารเลยเมตตาช่วยเหลือดูแลนางอำพันมาลาเอาไว้ นางอำพันมาลาจึงได้อาศัยอยู่กับสองสิงห์ในป่าต่อไปจนกระทั่งเวลาผ่านไปครบ9เดือนนางอำพันมาลาก็ได้คลอดลูกชายของโคบุตรออกมากลางป่าทันทีที่ราชสีห์และนางสิงหราได้เห็นเด็กชายเนี่ยก็ตกใจมากเลยนะครับเมื่อพวกเขาได้เห็นว่าเด็กชายเนี่ยมีหน้าตาละไม้คล้ายกับโคบุตรมากๆทั้งสองสิงห์จึงเริ่มไถ่ถามถึงพ่อของเด็กว่าเขาเป็นใครนางอำพันมาลาจึงได้เล่าเรื่องของเธอและโคบุตรให้ทั้งสองสิงห์ฟังราชสีห์และนางสิงหราที่ได้ฟังคำของนางอำพันมาลาก็รู้สึกเห็นใจมากพวกเขาจึงตัดสินใจพากันเดินทางไปยังเมืองปราการบรรพตเพื่อขอให้โคบุตรรับเอานางอำพันมาลาและลูกกลับไปอยู่ด้วยกันเมื่อมาถึงเนี่ยนะครับนางอำพันมาลาก็หอบลูกไปเข้าพบโคบุตรอย่างนอบน้อมด้วยกาลเวลาที่ผ่านไปและก็ลูกน้อยมันก็ทำให้โคบุตรเนี่ยใจอ่อนในทันทียอมให้อภัยทั้งหมดและก็รับเอานางอำพันมาลาพร้อมกับลูกให้กลับเข้ามาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมพร้อมกับตั้งชื่อให้กับลูกของนางอำพันมาลาว่าอำพันสุริยาซึ่งในเวลาเดียวกันนี้เองนะครับฝ่ายนางมณีสาครก็มีลูกชายกับโคบุตรแล้วหนึ่งคนชื่อว่ามณีสุริยัน ราชสีห์และนางสิงหราเนี่ยก็ภูมิใจมากเลยนะครับที่ได้มาเห็นโคบุตรเติบโตและก็มีชีวิตที่ดีทั้งสองพูดคุยสารทุกข์สุขดิบกับลูกชายอย่างมีความสุขอยู่สักพักก่อนจะร่ำลากลับเข้าไปอยู่ในป่าดึกดำบรรพ์ตามวิถีของตนดังเดิมนับตั้งแต่นั้นมาล่ะครับโคบุตรก็ปกครองบ้านเมืองและอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขสืบต่อไปครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของโคบุตรลูกพระอาทิตย์ที่ผมได้นำเอามาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมและทีมงานต้อง กราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนมากกว่านี้ก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแบบรายเดือนหรือจะส่งเป็น Super Thanks เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้นะครับคลิปหน้าอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย